สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พบเราที่ช่องสีดอทองคูณ
นะ
วิถีคนเลี้ยงช้างนะครับ
กล้องมาสอง
วันนี้ก็จะมาดู
โบ๊ะ
น้องนำโชคเล่นน้ำครับ กับควานครับ
ช่วยจีนี่
เอาควานครับควาน นี่ก็ควานยอดมา
ยอดทอง
ยอดทองครับ
พิจึก
ช่องอะไรครับ
ยอดทอง Channel ครับผม
ช่องเขาช่องยอดทองมาวะยอดทอง Channel ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่กับน้องนำโชคครับ อากาศร้อนๆครับ
ไหลมาเจอกันเราไหมเอ้ย
นี่ก็ยอดทองครับ
ไอ้กูจะสัตว์โดนรถได้ด้วยไอ้กู
เล่นด้วยถูด้วยครับ
โยคนนี้เกมท่าดื้อคนนี้ เฮ้ยบาโรซาเจ้โรสุเซโรเกมท่าดื้อ
ไม่ได้หาปลานะครับ เหมือนบาก้าดิ
ฮะ
เหมือนบาก้าดิ
หาหอยครับหาหอย
ช้างก็เล่นน้ำส่วนควานก็หาหอยครับ
ได้แล้ว
พอได้ค่ากับข้าวตอนเย็นครับ อันนี้ก็ สวัสดีพี่เมาครับ
สวัสดีครับ
ไปไหนมาครับวันนี้ครับ
เกช้างมาเลี้ยงแล้ว แวะมาเห็น พวกซีโดเลยแวะมาเล่นด้วยครับมีเพื่อนเล่น
อ๋อครับผม
ถ้าอยากเล่นกับผมก็มาหาได้นะครับ บ้านสลาท่าดินโส ครับผมยินดีรับใช้ครับ อยู่ในใจเสมอ
ครับ
ครับผม ช้างบาเซลามีตัวเมียหรอครับมีตัว ซีโด
ชมกันได้นะครับ ธรรมชาติของบ้านเราครับ
ไหน
น่าเจมยูทูบเจ้ายามล่าเจมยูทูบ
มากันแล้วเรื่องไรบอล ฮะเห็นไหมไอ้
นี่ครับวิถีคนกับช้างครับ ช้างก็เล่นน้ำส่วนควานก็หาหอยครับ
ได้ไปก็ว่าไป
มาเว้นมา
นี่น้องนำโชคครับ น้องนำโชค
มา เว้นมา มา
มันเรื่องลูกจะยัก
มาเว้นมา
ตอนมาเจ้ามาเนี่ย
มา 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 มาแล้วมา มา มา
ไอ้ยังไงก็ซาจริงด้วย ตัวใครแก่ละ
มามา
เดี๋ยวลูก
จับลงมา
นี่ครับ
จับลง
นี่ก็ ยอดทองนะครับ
จับลง
เป็นสีดอเหมือนกันนะครับ
อะไรปักหลักบุตรลักเนี่ยเราโดนมันยังเด้อ
จับลง
เอาแย่เลย
เออ
เฮ้ย ว้าเนี่ยพระเจ้าข้าเมื่อเลิก
เอาหมดสู้
เหรอ
นี่ครับธรรมชาติ
จับลง เอาจับมาสูง จับ เอา จับลง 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 จับลงเว้ย จับลงเว้ย
ครับสีดอยอดทองครับพ่นน้ำเป็นไหมครับ ฮะ พ่นกันเถอะ
เดี๋ยว
โชว์สเต็ปเนี่ย นี่ครับ
ครับผมโดดน้ำสไตล์ควานช้างครับ
นี่ครับ
มาวันขึ้นมาวัน
<laughs> นี่ครับ ความสุขทั้งช้างทั้งคนเลยครับ
เอา เอาหนึ่งเอา สูงบน สูง เอา
ไอ้กือเด้
เอาหนึ่ง นิ่งนี่ เอา นิ่งนิ่ง นิ่ง นิ่งนิ่งลูกนิ่งนิ่งเอา สูงบน เอานิ่ง ครับผมสูง มา เดินมา มา
มา
กันมา มาเร็วมา เดินมา
นี่ครับเล่นเสร็จก็มาถูดินทรายครับ ชำระร่างกายเขาครับ
มา เดินมา
เต็มที่เลยครับเต็มที่เลยครับ น้องนำโชคครับ
เอาหนึ่ง โอ้
ครับโชว์นะครับโชว์นะครับ
บนสูง
ยอดทองโชว์แล้วครับ
ทำความสะอาดก่อนครับผมสูงบน สูง สูงนี่สูง สูงบนสูง จริงนะครับผม
จริงแล้วเขาว่าครับ
สูง
<laughs> ครับ ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ด
สูงนี่ สูงบนสูงสูง ดูนะครับ
โอ้ จ่าพนมครับจ่าพนม
มาเร็วมาได้กับน้องมามามา มาเร็ว มา มา
นี่นะครับวิธีคนเลี้ยงช้างครับ
มาเร็วมา เดินมา
อายุกี่ปีแล้วครับ
อายุ6 ปีครับผม
6 ปีนี่ครับ
มา
อ้วนหุ่นดีสมบูรณ์ครับ
มา มาจับลงเร็ว จับลง จับลงเร็ว จับลง จับลงเลย
เอ๊ะอยู่ไหนเนี่ยวะ
จับลงเลย จับลง จับลงเลย จับลงดิ โอ้ จับลงมา จับลงเลย มาจับลงมา จับลง เอา
ถูขี้ไคลออกครับ อาบแดดอาบแดดครับ เล่นน้ำเสร็จก็อาบแดดครับ
มีน้ำใจ บริจาคได้นะครับ อาหาร
ครับ
มันแก้วตังก็ดี ใจก็ดี วาจาก็ดี
เอา ลงดิ
สับปะรดก็ดีนะครับ นี่ขาดแพงแต่อาหารช้างนะครับ
อยู่บ้านก็ไปไหนไม่ได้ครับ
อันนี้เขา จะทำอะไรนะครับสปาช้างนะครับนี่
กักลูกแล้วก็
ชมดูนะครับนี่สปาช้างครับ
ต้องมาแม่น้ำมูลครับ
เขาเรียกว่าสปาช้าง
ทุกๆวัน
ตาโคลนให้โอ้ระวังงาหักนะน้อง
นี่ครับ <laughs> นี่ครับ
งาหรือขนาดครับนี่ช้างตัวเมียหรือตัวผู้ครับ
ขนายครับขนายครับ
ตัวเมียหรือตัวผู้ครับ
สีโดครับช้างสายพันธุ์ที่3ครับ
โอ้สิ ใส่พันธุ์ที่สามตัวนี่เนาะโอ้ แถวบ้านสลาไม่มีช้างตัวเมียเลยเห็นแต่ช้างสีโด
อาบแดดอาบแดดครับ
บำรุงผิวครับผม
ไอ้ชั่วโมงละเท่าไหร่ครับเดี๋ยวให้ยายลักมา ถ้าไอ้ทำไอ้มาลงสปาด้วยครับนี่ ชั่วโมงเท่าไหร่ครับ
เรา ไม่รับงานนอก
<laughs>
ไม่มีที่ปิดตาป่ะครับ ระวังแต่ไกลเป็นฟุตมัดนะ
เอา แพนด้าครับแพนด้า
ไอ้หูโอ้ นี่ละครช้างว่าคนสุรินทร์ไม่รักช้างนี่
เอา
ดูได้ครับนี่ดูได้รับชมได้
เอา นี่
พิจารณาในการวิจารณ์นะครับผม
จัดการต่อ
ช้างมีอยู่กี่สายพันธุ์ครับ
ช้างมี3สายพันธุ์ครับ
เอาสายพันธุ์อะไรบ้างครับผมอยากเรียนรู้นะ เอาเจ้าของช้างครับ ไอ้มีสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
มีสายพันธุ์เอเชียแอฟริกาแมมมอสครับผม
เหรอถ้าช้างสีโดแสดงว่าสีสายพันธุ์
สีดอดี
อันที่สี่
เป็น
ไอแอฟริกาต้องเป็นตัวแอฟริกาตัวเมียก็มีงาตัวผู้ก็มีงา ช้างเอเชียเนี่ยต้องสองสายพันธุ์ ช้างตัวผู้มีงาตัวเมียมีงาตัวผู้มีงาต้องว่าสายพันธุ์ที่สาม
เอา สูง สูงเลย สูงเลย
นี่คือปลาช้างนะครับผม
นี่ครับ
เอา สูงมา
เห็นไหมไกลๆมันหมุนบัด
นี่ครับ
น้องปุ่งครับ
อันนี้เขาขาสั้น
อะไรอ่ะ
อันนี้ช้างไอ้นี่ช้างกวางกา สายพันธุ์ขาสั้น
เออ เอา ดึงดิดึงดิ
ก็ไม่เป็นไร
เอาละ
ครับผม
ถึงไม่มันก็อาเจียโปรจีไม่เพื่อเจียงแน่คิดเลยละมึง
รออยู่พี่ว่ารออยู่
เจ้บุญซิมเฮ้ยปลาเดือนสำโน
ครับ
ไอ้มุดดูมุดเลย นะ
ไอ้คือได้พี่เส้นในมุดโน่นนี่
นี่ก็พี่ติดเมาครับนี่ครับ
ครับผม สวัสดีครับอาเซโดทองคุณ
ครับผม
ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับ
ไปจนรักเรามีอะไรก็ให้เรียกรับใช้ได้ครับ
<laughs> ครับ
ไปยังไงมายังไงเนี่ยช้างอยู่ไหนครับนี่มาเห็นแต่ถือตะกล้องมาถ่ายช้างคนอื่นเขาเนี่ย
นี่ช้างอยู่แถวนี้นะครับ
ผมยังไม่ให้
อยู่กับพายยศลักษณ์นะครับ
ผมสงวนลิขสิทธิ์แล้วนี่ถ่ายสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้หรอก
<laughs>
ผมไม่ได้ผมไม่หยุดอะไรเลยชีวิตผมนี่
นี่ครับ คำกันนะครับ คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับ
ครับอย่าลืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับอะไรครับพี่ติดเมาส์ว่ามานะครับ
ฝากช่องน้องสีดอทองคูณด้วยนะครับ FC ท่านได้ รักช้างก็เหมือน รักควานช้างเลยครับผม
หายเลยหมออะไรหมออะไร
ให้ภาษาไทยโดยหมอโจตุงนะครับ
<laughs>
ช้างคู่บ้านแต่ควานช้างคู่โทจุ๊บจุ๊บ
คร
บ๊ายับาย
บผมครับ
สวัสดีครับ